สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uncle Cat และเรากำลังอยู่กันในเกม Warframe สำหรับคลิป Weapon Build ในวันนี้นั้น ลุงแมวก็จะมาทำการรีวิวข้อมูล พร้อมทั้งแนะนำแนวทางในการจัด mod สไตล์ลุงแมว ของอาวุธปืนรองชิ้นใหม่ล่าสุด ที่ได้มีการนำเข้ามาภายในเกม พร้อมๆกันกับอัปเดตตัวเกมเวอร์ชัน21.1 โดยปืนดังกล่าวนั้นก็มีชื่อว่า
Zakti.
โอเค อ่านว่า Zakti นะครับ เดี๋ยวมีคนมาหาว่าลุงแมวออกเสียงผิดอีก <laughs> และอาวุธชิ้นดังกล่าวนั้นจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลพร้อมๆกันได้เลยครับ Zakti เป็นอาวุธปืนรองประเภท Dart Pistol หรือว่าปืนยิงลูกดอก ที่มีค่าความเสียหายทางกายภาพหลักเป็น Puncture ตามมาด้วย Impact และก็ยังมีความเสียหายธาตุแก๊สเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วย มีความแม่นยำอยู่ที่ 26.7 หน่วย อัตราความไวในการยิงต่อเนื่อง 5 นัดต่อวินาที อัตราการติด Critical 2% ค่าความเสียหายจากการโจมตีติด Critical 1.5 เท่า อัตราในการสร้างสถานะผิดปกติ 20% ความจุกระสุน 3 นัดต่อ 1 แมกกาซีน อัตราความไวในการ reload กระสุน 0.8 วินาที มีรูปแบบการยิงแบบ semi-auto กระสุนมีการเคลื่อนที่แบบ projectile และเกิดเสียงดังขึ้นเวลายิง นอกจากนี้กระสุนของปืน Zakti ก็ยังมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เมื่อเราใช้ปืน Zakti ยิงใส่ศัตรู กระสุนจะสร้างความเสียหายทางกายภาพจำนวนหนึ่งให้แก่ศัตรูที่โดนยิงเข้าไป พร้อมทั้งทำให้ศัตรูตัวดังกล่าวติดสถานะ knockback ทันที 100% และหลังจากนั้นประมาณ 1 วินาที กระสุนดังกล่าวก็จะเกิดการระเบิดขึ้น และสร้างความเสียหายธาตุแก๊สต่อวินาทีจำนวนหนึ่งให้แก่ศัตรูทุกตัว ที่อยู่ในระยะรัศมี 5 เมตรรอบๆแรงระเบิด ซึ่งศัตรูที่โดนแรงระเบิดจากกระสุนดังกล่าวเข้าไปนั้น จะเกิดอาการมึนงงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และจะได้รับความเสียหายแบบ finisher จากการโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดทุกรูปแบบ โดยในระหว่างที่ศัตรูกำลังมึนงงอยู่นั้น เราสามารถที่จะเข้าไปใกล้ๆศัตรูเพื่อทำ finisher attack ด้วยอาวุธระยะประชิดได้อีกด้วยเช่นกัน โดย blueprint ของปืน Zakti นั้น สามารถหาซื้อได้จาก Tenno Lab ในโดโจของ clan ที่วิจัยจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยใช้จำนวนทรัพยากร เครดิต และระยะเวลาในการสร้างตามภาพที่เห็นด้านข้างเลยครับ ซึ่งการที่จะสร้างปืน Zakti ได้นั้น Tenno ของเราจำเป็นที่จะต้องมี Mastery Rank ตั้งแต่ระดับ 6 ขึ้นไปซะก่อน และนี่ก็คือแนวทางในการจัด mod ของปืน Zakti สไตล์ลุงแมวครับ โดยเริ่มกันที่ mod พื้นฐานหลัก 3 ใบอย่าง Hornet Strike Barrel Diffusion แล้วก็ Lethal Talent เพื่อเพิ่มค่า Base Damage Multi Shot แล้วก็ Fire Rate ให้แก่ตัวปืน ส่วนช่องว่างที่เหลืออีก 5 ช่องนั้น ลุงแมวเลือกใส่เป็น mod โจมตีธาตุ 90% ผสมกันกับ mod Dual Stat ซึ่งก็จะมีการจัดเรียงธาตุเอาไว้อยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 รูปแบบ โดยแบบแรกคือธาตุ Corrosive บวก Heat ก็จะเอาไว้ใช้ลุยกับศัตรูเผ่า Grineer แล้วก็ Infested เป็นหลัก ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือธาตุ Magnetic บวกกับแก๊ส ก็จะเอาไว้ใช้ลุยกับพวกศัตรูเผ่า Corpus นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองใช้ปืน Zakti ที่บิวแบบลุงแมว ทดสอบโจมตีใส่ศัตรูทั้ง 3 เผ่าที่เลเวล1แล้วดูกันบ้างนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง โดยเริ่มจากเผ่ากรีเนีย ตามมาด้วยเผ่าคอปัส และเผ่าอินเฟสเต็ด สำหรับปืน Zakti ในความคิดเห็นส่วนตัวของลุงแมวเนี่ย ก็จัดว่าเป็นปืนที่ดีมากๆอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับ เพราะด้วยความเสียหายโดยรวมของปืนที่มันค่อนข้างจะเยอะเมื่อเทียบต่อกระสุนหนึ่งนัด แถมยังสามารถโจมตีศัตรูได้เป็นกลุ่มอีกด้วย โคตรเจ๋ง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ค่า status change พื้นฐานของปืนกระบอกนี้เนี่ย ก็จัดได้ว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถพิเศษในการหยุดศัตรูเพื่อทำ combo ร่วมกันกับอาวุธระยะประชิดได้อีกด้วย สุดยอด ตัดกลับมาที่ข้อเสียของปืนนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดเลยนั่นก็คือ ตัวปืนเนี่ยมันมีแรงถีบที่สูงมาก คือถ้ายิงไปแบบต่อเนื่อง3นัดรวดเนี่ย นัดที่ 3 ก็นู่นนะครับ เต็มเต็มหัวนกเลย นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของขนาดแมกกาซีนที่มันแบบต่ำมากๆเลยแค่3นัดเอง แต่ในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเจ้าๆกันไปก็แล้วกันนะครับ กับความไวในการ reload กระสุนที่มันไวมากๆ แค่ 0.8 วินาทีเท่านั้นเอง ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากมายสักเท่าไหร่ ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่ลูกกระสุนมันเป็นแบบ projectile ก็เลยทำให้การยิงศัตรูที่อยู่ในระยะไกลนั้น อาจจะหวังผลได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าในส่วนอื่นเนี่ยก็ถือว่าโอเคหมดครับ ผ่าน และนี่ก็คือข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดเกี่ยวกับอาวุธปืนรอง Zakti ที่ลุงแมวได้ทำการรวบรวมมาทำเป็นคลิป ไว้ให้ทุกๆคนได้รับชมกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจทุกๆคนกันนะครับ และสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย